สปสช.ยกเลิกสัญญาบัตรทองสำหรับ 9 โรงพยาบาลเอกชนนะคะ กระทบผู้มีสิทธิ์บัตรทองมากกว่าแสนรายค่ะ แบบนี้เนี่ยอาจจะรวมถึงตัวเราหรือว่าคนใกล้ตัวเราก็ได้นะคะ เท่ากับการที่เราถูกลอยแพไปตลอดเลยไหม หรือว่าจะต้องทำยังไงถึงจะกลับมามีโรงพยาบาลตามสิทธิ์บัตรทองเหมือนเดิม ติดตามได้เลยในคลิปนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ ฟ้ายาดานะคะ และนี่ก็คือรายการ Pocket Money รายการความรู้การเงินพกพาง่าย ไซส์มินิค่ะ สิทธิ์บัตรทองนะคะ เป็นหลักประกันสุขภาพขั้นพื้นฐานของคนไทยค่ะ นั่นก็หมายความว่าถ้าหากว่าเราเป็นคนไทยมีบัตรประชาชน 13 หลักนะคะ แล้วก็ไม่ได้มีสวัสดิการอื่นที่ทางภาครัฐจัดให้ อย่างเช่น สวัสดิการจากประกันสังคม หรือว่าสิทธิข้าราชการ แบบนี้ก็จะเท่ากับเราเนี่ยจะมีสิทธิ์บัตรทองอยู่เสมอค่ะ โดยเราสามารถตรวจสอบสถานพยาบาลที่เป็นหน่วยบริการรักษาของเรานะคะ ได้ผ่านทางช่องทางต่างๆของสปสช.เลยค่ะ อย่างเช่น LINE @NHSO นะคะ แล้วก็แอปพลิเคชันของสปสช.ค่ะ แล้วก็นอกจากนี้นะคะ ถ้าหากว่าเป็นกรณีที่เรามีการเจ็บป่วยแบบฉุกเฉินวิกฤต ก็จะสามารถรับบริการที่หน่วยบริการที่ไหนก็ได้โดยที่ไม่มีค่าใช้จ่ายค่ะ ถึงแม้ว่าโรงพยาบาลที่เป็นหน่วยบริการของสิทธิ์บัตรทองเนี่ยส่วนใหญ่แล้วจะเป็นโรงพยาบาลรัฐนะคะ แต่ก็มีหลายโรงพยาบาลเอกชนที่ร่วมด้วยอยู่บ้างค่ะ แล้วก็ล่าสุดนะคะมีถึง 9 โรงพยาบาลเอกชนที่ถูกบอกเลิกสัญญาไป ได้แก่โรงพยาบาลมเหสัก โรงพยาบาลบางนา1โรงพยาบาลประชาพัฒน์ โรงพยาบาลนวมินทร์ โรงพยาบาลเพชรเวช โรงพยาบาลผู้สูงอายุกล้วยน้ำไทย 2 โรงพยาบาลแพทย์ปัญญา โรงพยาบาลบางมด และโรงพยาบาลกล้วยน้ำไทยค่ะ โดยมีที่มาจากการถูกตรวจสอบนะคะ ว่ามีการเบิกค่าคัดกรองเมตาบอลิกที่ไม่ตรงกับความเป็นจริง แล้วก็การเลิกสัญญาจะมีผลตั้งแต่วันที่ 1 ตุลาคม 2565 เป็นต้นไปค่ะทำให้ผู้ป่วยที่มีสิทธิการรักษาอยู่ที่โรงพยาบาลดังกล่าวนะคะ ก็จะไม่สามารถเข้ารับการบริการได้เหมือนเดิมอีกต่อไปค่ะ หรือเรียกได้ว่ากลายเป็นผู้ที่มีสิทธิ์ว่าง ยกเว้นสำหรับผู้ป่วยที่มีนัดฟอกไตผ่าตัดหัวใจ สวนหัวใจใส่บอลลูนหรือว่าใส่สเตนต์นะคะ จะยังคงรับการบริการได้เหมือนเดิม เนื่องจากว่าเป็นการยกเลิกสัญญาคนละส่วนกันค่ะสำหรับแนวทางในการจัดการสิทธิ์ของตัวเองที่อาจจะถูกยกเลิกไปแบบนี้นะคะ เพื่อให้เกิดความเข้าใจง่ายๆ แนะนำให้เข้าไปตรวจสอบสิทธิการรักษาของตัวเราเองก่อนค่ะ ว่าจะต้องรับการรักษาที่หน่วยบริการไหน เมื่อเข้าไปแล้วนะคะ ก็จะเห็นว่ามันมีการแยกส่วนการระหว่างสถานพยาบาลที่เข้ารับการรักษาเบื้องต้น แล้วก็สถานพยาบาลที่รับการส่งต่อค่ะ โดยสถานพยาบาลที่รับการรักษาเบื้องต้นนะคะ จะหมายถึงหน่วยบริการที่เราสามารถไปใช้สิทธิ์รักษาได้เลย ถ้าหากว่ามีอาการเจ็บป่วยทั่วไปค่ะ โดยที่เมื่อเราไปใช้สิทธิ์นะคะ ก็เพียงแต่พกบัตรประชาชนก็สามารถใช้สิทธิ์โดยที่ไม่มีค่าใช้จ่าย ส่วนสถานพยาบาลที่รับการส่งต่อเนี่ยจะเป็นกรณีที่เมื่อเรารับการรักษาในหน่วยบริการเบื้องต้นแล้วนะคะ เกิดว่า โรคของเรามันมีอาการซับซ้อนมากยิ่งขึ้น แบบนี้เนี่ยสถานพยาบาลเบื้องต้นก็จะเป็นผู้ประเมินอาการ แล้วก็ทำเอกสารในการส่งตัวต่อไปที่สถานพยาบาลรับการส่งต่อให้เองค่ะ ซึ่งหากเป็นกรณีที่ 1 ใน 9 โรงพยาบาลที่ถูกยกเลิกสัญญาไปเนี่ยเป็นโรงพยาบาลที่รับการรักษาเบื้องต้นของเราอยู่นะคะ ในกรณีนี้เราก็จะกลายเป็นผู้มีสิทธิ์ว่างแบบ VIP ค่ะ นั่นก็หมายความว่าถ้าหากมีอาการเจ็บป่วยเนี่ยก็สามารถรับการรักษาเบื้องต้นจากหน่วยบริการปฐมภูมิของสปสช.ที่ไหนก็ได้นะคะ โดยเราสามารถตรวจสอบรายชื่อของหน่วยบริการได้จากแอปพลิเคชัน Nostra Map ค่ะ และเมื่อได้รับบริการจากหน่วยบริการดังกล่าวแล้ว ถ้าหากว่าติดใจนะคะ ก็สามารถที่จะดำเนินการให้หน่วยบริการนั้นเนี่ยกลายเป็นสถานรับบริการเบื้องต้นของเราได้เลยค่ะ โดยสามารถที่จะดำเนินการผ่านช่องทางต่างๆของสปสช.ไม่ว่าจะเป็นแอปพลิเคชันหรือว่า LINE แอดส่วนในกรณีที่ 1 ใน 9 โรงพยาบาลที่ถูกบอกเลิกสัญญาเป็นสถานพยาบาลที่รับการส่งต่อของเรานะคะ ในช่วง 3 เดือนแรกนี้ สปสช.ก็จะมีการจัดหาสถานพยาบาลมาทดแทนให้โดยอัตโนมัติค่ะ อย่างในกรณีของโรงพยาบาลมเหสักนะคะ ก็จะมีการเปลี่ยนเป็นโรงพยาบาลเลิศศิลป์กับโรงพยาบาลตากสินให้อัตโนมัติ แล้วก็ในอนาคตถ้าหากว่ามีการเปลี่ยนแปลงก็จะมีการประกาศให้ทราบผ่านทางช่องทางของสปสช.ค่ะ นอกจากนี้เพื่อเป็นการอำนวยความสะดวกให้กับผู้ที่มีสิทธิ์ว่างทุกคนนะคะ เราก็สามารถที่จะติดต่อผ่านทางช่องทางพิเศษนะคะ ก็คือที่เบอร์ 1330 กด 6 ได้เลยค่ะ ใครที่พบปัญหาหรือว่ามีข้อสงสัยอย่างไรนะคะ ก็สามารถติดต่อกับเจ้าหน้าที่ผ่านช่องทางนี้ได้เลย แล้วพบกับรายการ Pocket Money รายการความรู้การเงินพกพาง่ายไซส์มินิได้ใน EP ต่อๆไปค่ะสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ